พร้อมยังครับ
พ่อแม่
โอเค
ลูกจ๋า ตัวที่หนูอยากได้ ตัวที่หนูอยากใส่ก็ว่าซื้อนี่ได้ มาแล้วลูกจ๋าชุดกวด อยากได้ตัวที่หนูอยากใส่ก็ว่าซื้อนี่ได้ หนูอยากว่าตัวงงเย่กวดทำไมโคตรเท่ เรามาจากที่ไหนดูหน่อยกันฮะ ใคร พ่อแม่มาจากที่ว่า
อันนี้ช่วงแรปโอเค
ใกล้ ทำไมเลย ตังไม่เลยมาจากที่ว่า จุดปวดที่หนูอยากได้ ปวดที่ ใส่ก็
อันนี้ท่อนฮุก
ว่า
ท่อนฮุกท่อนฮุก
ได้ มาแล้วลูกกาที่ปวดหนูอยากได้ ใส่แต่ว่าซื้อนี่ได้
อันนี้ซ้อมเต้นมา2 วันแล้วนะคะ
โกโกลาโกโกลาโกโกลาชุดโกโกลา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 ชุดโก
ชุดโกโกดา
โกลาโกโกลาโกโกลาชุดโกโกลาโกโกลาโกโกลา โกลาชุดโกโกลา
คาดว่าน่าจะเต้นจนจบเพลงนะคะ อันนี้ cover ทุกท่าในคลิป
โกโกลา พอรู้ คือชุโกลาเป็นเมียแฟนคือ
ได้ค่ะ แต่คุณพ่อต้องซื้อชุดโกโกวาโกซึคิมิสึนิดะให้หนูนะคะ
คือชุโกลาเป็น ตัว
ถ้าจบ
ลูกกาชุดกวดให้หนูอยากได้ปวดให้หนูอยากใส่ก็ว่าซื้อนี่ได้ มาแล้วลูกจ๋าชุดกวดหนูอยากได้ ว่าที่หนูอยากใส่แล้วก็ว่าซื้อนี่ได้
ขอบคุณครับ